สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับปืน 1911 ปืนพกจากภาค Vanguard นะครับ ดูๆไปแล้วปืนนี้ก็เป็นปืนพกธรรมดาธรรมดากระโหลงโป้งกระบอกหนึ่งครับ ใช่ครับมันเป็นแบบนั้นครับ แต่เมื่อเราอัพเลเวลปืนนี้ไปสักพักแล้วเนี่ยเลเวลเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย มันจะปลดล็อกบาเรลตัวสุดท้าย ซึ่งความสามารถพิเศษของมันก็คือ มันจะเปลี่ยนโหมดการยิงเป็นโหมด Full Auto นะครับ จากเดิมที่มันยิงได้แค่ทีละนัดบอกเลยว่าโคตรรัว รัวจนกระสุนไม่พอยิงนะครับบางที และข้อเสียหลักๆนะครับของการแต่งเป็นแบบยิง Full Auto เนี่ยคือกระสุนมันน้อยมากนะครับ ซึ่ง magazine แต่งที่มันให้มาเนี่ยมีเยอะสุดมันมีแค่ 24 นัดนะครับ ซึ่งรวมกัน 2 ข้างก็ 48 นัดนะครับ ด้วยความรัวของปืนเนี่ยมันทำให้กระสุนหมดไวมาก จึงทำให้ปืนมันเล่นได้แค่ระยะเดียวนะครับ คือระยะใกล้เท่านั้น ถ้าไกลไปกว่านี้เนี่ยคือไม่แนะนำครับเน่ามากครับ กระสุนไม่โคตรบานเลย ฉะนั้นต้องรักษาระยะการเล่นให้ดีๆครับ แนะนำให้เล่นในที่แคบๆหรือในบ้านจะดีที่สุดนะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปลุยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งปืนกันเลยนี่ครับ ปืนโล้นๆที่ไม่มีของแต่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ 1911 ครับ ก็ของแต่งชิ้นแรกนะครับ muzzle ผมใช้เป็นตัวนี้เลย M1929 นะครับ ตัวนี้จะได้ในเรื่องเก็บเสียงนะครับ recoil แนวนอนนะครับ แล้วก็แนวตั้งนะครับ แล้วก็บวก damage แรงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นี่ครับบาเรลนะครับ ไฮไลท์ก็คือตัวนี้นะครับ Cooper Full Auto นะครับ ก็ยิง Full Auto นะครับ ตรงตัวเลยครับ ต่อมา Trigger Action นะครับ หรือไกปืนนะครับ ผมใส่เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เพราะว่า Trigger ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวที่มีบวก hip fire นะครับ ซึ่งเราเล่นปืนคู่เราไม่ได้เล็งอยู่แล้ว ซึ่งก็คือเราต้องการ hip fire ให้มันเยอะๆนะครับ ต่อมา magazine ครับ ใส่ไปเลยครับ อันเยอะสุดครับ 24 นัดครับ บอกเลยว่าบางทีเนี่ยไม่พอยิงครับ แล้วก็ชนิดกระสุนก็จะเป็น Hollow Point นะครับ ต่อมานะครับ rear grip นะครับ ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ Fabric Grip นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของ Aim Down Sight นะครับ Sprint to Fire แล้วก็ Hip Fire นะครับ แล้วก็ perk ช่องแรกนะครับ ก็นี่เลย Akimbo นะครับ ปืนพกคู่นะครับผม แล้วก็ช่องต่อมาก็จะเป็น Quick นะครับ โอเคครับ ก่อนไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ ไปลุยกันครับ100คอยบอก มีปะไม่มี สวย ขอปืนหน่อยครับ ขอปืนหน่อยครับ โอเคสวยเปิร์กเลยโอเคพร้อมสไน โอเค สวย โยนมันตรงเนี้ยเอาดิ โล่งๆเลย ขอให้นั่นตายอีกอ่ะ มา
Enemy team tracking your position. Outmaneuvered the enemy trackers.
ข้างบนแน่เลย ว่าละ <laughs> มันเอาหอมาทิ้งเมื่อกี้ เติมเกาะแป๊บครับ ไป เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้โอเคของกระสุนสวย เฮ้ย โอ้ โอเคเพื่อนเรียบร้อย โหไอตัวนั้นแม่นมาก ตกใจ <laughs> เสียงตีนเพื่อนนี่หว่า เฮ้ยต้องไปแล้ววะ อุ๊ยอันนี้กล่องอะไร ไม่โหลดเอาทีมอื่นเหรอ เฮ้ย ทำอะไรจ๊ะ โอ้โหแล้ว กูว่าแล้ว <laughs> มันเป็นระเบิดสติ๊กครับโอ้โห วิ่งก็ไม่พ้นอ่ะเมื่อกี้ มันปาโดนเราแล้วไงประเด็น โอเค มันเห็นกล่องโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่คุ้มเลยกล่อง ไม่โดนใครฮะ ไปแล้วครับ จัดดิเพื่อน โอ้โห ไปฮะ map นี่ Rebirth นี่มันภาพสวยจริงนะเนี่ย โหหลงไปเล่น map ใหญ่ตั้งนาน อยู่แถวนี้ฮะ ยินเสียงเท้าอยู่เมื่อกี้ นี่ไง เฮ้ยกูว่าแล้ว โอ้โหมันต้องระยะใกล้จริงๆฮะปืนนี้เพราะมันฮิปไฟผมรู้สึกว่ามันฮิปไฟมันสู้ปืนอื่นไม่ได้เลย เอาละ โอ้โห ลงเก็บปืนเก่าได้ปะวะ มันมีตัวอยู่นี่สิ สวย แป๊บหนึ่งนะครับขอใส่ เดี๋ยวให้ออกไปเก็บปืน ปืน สวยโอเค แต่เสียแค่ perk ไม่มี โอเค ปืนนี้ต้องระยะใกล้แล้วนะครับใกล้แบบเผาขนเลยอะ
Resurgence is about to end. Keep your head on a swivel.
ข้างบน โอ้โหตีหนึ่ง ฮิตเค โอ้ยปล่อยให้เขายิงกันก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวฮะ มีใครลงมาเอาเนาะ ระเบิดก็ไม่มีอ่ะ เอา นึกว่าระเบิดขวด เอาเรียบร้อยไปคนนะ น่าจะยิงจากชั้นบนนะ โอ้โหแม่เจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไงดีวงบีบแล้ว วงบีบแล้วไปแล้วครับ อย่ายิงไล่หลังขอร้อง มีปะ หนี ตายเลยครับตัวนี้ โอเค ส้มหล่น ว้ายตื่นเต้นจังเลยอะเฮ้ย โอเค โอ้โหวงบีบ ไม่ตาย อย่า ปั๊มเกาะกันฮะ เอาเปิดประตูทำไม ตื่นเต้นวะ ตื่นเต้นวะ เฮ้ย คืออะไร
People can't follow instructions.
เฮ้ย โอ้โหจบที่ 4 ครับผมโอ้เมื่อกี้ผมใส่แม็กไม่ทันเอาละครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับปืนพกกู้ 1911 นะครับ Full Auto นะครับก็สำหรับผมก็บอกเลยว่าถ้าแต่งเป็น Full Auto เนี่ยมันเล่นได้แค่ระยะเดียวเท่านั้นนะครับก็คือระยะใกล้ใกล้แบบแทบจะเผาขนเลยนะก็คือถ้าไกลออกไปอีกนิดเนี่ยก็คือมันจะเริ่มยิงยากแล้วนะครับเพราะว่ากระสุนนี่ไม่เกาะกลุ่มกันเลยครับบานชิบหายเลยก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกับปืนนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ตายยากตายเย็น
Soldier nearby.